<coughs> มา มื้อนี้มาลองไลฟ์สดในช่องสำรองเบิ่งนะครับพี่น้อง หายไปหลายเดือนนะครับช่องนี้ ขออนุญาตเช็คสัญญาณนะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะครับ ช่องนี้หายไป 2 เดือน โอเค พอได้อยู่เนาะ พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาซอยคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ เสียงเป็นจั่งใด ชัดเจนบ่ หนุ่มลาวบอกว่าเมืองพัทยามีผู้หญิงขายบริการมากกว่าลาว ขออนุญาตปักหมุดก่อนนะครับทุกคน <coughs> ขออนุญาตปักหมุดนะครับพี่น้อง เสียงสัญญาณชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 9 โมง 9 นาทีครับพี่น้อง ยามเช้า ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับผม สำหรับช่องวิถีคนสองฝั่งโขง2นะครับ เป็นช่องสำรอง เวลาช่องใหญ่มีปัญหานะครับ ช่องนี้ก็หายไปประมาณ 2 เดือน เนื่องจากว่าโดนทำโทษนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้อง ก็จะมาพูดถึงหรือจะมาตอบมาอธิบายให้ฟังนะครับ ประเด็นก็คือว่ามีหนุ่มใหญ่ใน สปป.ลาวนะครับ แต่งตัวดี ดูมีฐานะ เขามีการโพสต์ลงในเฟซเขานะครับ หลังจากที่เขาแบบว่าไปเจอเพจทัวร์ลง เพจทัวร์ลงที่เขานำเสนอนะครับ ว่าสาวลาวใจแตกนะครับ แต่งงานวัยอันควรนะครับ แต่งงานเร็วก่อนวัยอันควร เป็นประเทศติดอันดับ 1 ในอาเซียนนะครับ หนุ่มลาวคนนี้ก็ โอ้โห เดือดนะครับ ดูฐานะ น่าจะมีฐานะแหละนะครับ ก็ไปโพสต์นะครับ บอกว่าเมืองพัทยาประเทศไทยเนี่ย มีผู้หญิงขายบริการมากกว่าลาวหลายเท่านะครับ อันนี้คือการตอบโต้นะครับ ผมมองว่ามันคนละประเด็นนะครับ มันคนละประเด็นกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงใจแตกกับผู้หญิงขายบริการ มันคนละส่วนกันนะครับ ผู้หญิงขายบริการเนี่ย เขาไม่ได้เอาผู้หญิงอายุต่ำกว่า 13 14 มาขายบริการนะ ตามที่เคยไปเที่ยวพัทยาหรือภูเก็ต หรือว่าในประเทศทั่วโลกนะครับ ในอเมริกา ในแคนาดาก็มีนะครับ ตามคาสิโน ตามร้านต่างๆ เยอะแยะนะครับ ผู้หญิงขายบริการนะครับ สำหรับต่างชาตินะครับ มันไม่ใช่อาชีพที่น่าเกลียดหรืออะไรครับ มันเป็นเรื่องปกติ คุณทำงานเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ฝรั่งเขาไม่ได้มองว่าอาชีพนั้นน่ารังเกียจ เขาชอบนะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ เขาชอบ เขาอยากไปดู เขาชอบแบบนี้นะครับ แต่ที่เพจทัวร์ลงนำเสนอเนี่ย เขาเปรียบเทียบว่าผู้หญิงลาวเนี่ย ที่เขาสำรวจกันในอาเซียนเนาะ อายุ 12 13 แต่งงาน หรือเอาผู้หญิงมาชั่งกิโลขายนั่นนี่นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผู้หญิงลาวได้รับผลกระทบ มันสะท้อนถึงรัฐบาลใน สปป.ลาวเนี่ยว่าไม่มีกฎหมายคุ้มครองสตรีหรือผู้หญิงเลยหรือนะครับ อันนี้หนุ่มลาวก็บอกว่า ผมว่ามุมมองว่าหนุ่มลาวคนนี้น่าจะไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ หรือยังไง หรือดูแต่ทีวีไทยอย่างเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงว่าผู้หญิงขายบริการในเมืองพัทยาเนาะ ที่ประเทศไทยเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยนะครับ เขมร พม่า ลาว อินเดียก็ยังมีนะครับ อินเดีย ยูเครน รัสเซียนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เขาเข้ามา มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ อันนี้คือสำหรับคนอื่นมองไงผมไม่รู้นะ ผมมองว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยว มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเมืองท่องเที่ยวนะครับ มีเกือบทั่วโลกนะครับ มาดูในแถวยุโรป อเมริกาก็เยอะแยะ คุณไปสิครับ ไปในคาสิโน อยากได้ก็จีบเอาครับ เยอะแยะนะครับ ก็จ่ายเงินเอา เยอะแยะ คุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับถ้าเป็นเอาเด็กผู้หญิงอายุ 13 14 มาเร่ขายบริการนะครับ ถูกจับ ตำรวจจับนะครับ ลองทำที่เมืองไทยสิ อือฮึ คุณไม่เห็นเหรอคุณดูสิไอ้นี้เนี่ย ดูเห็นไหมข่าวที่เมืองไทย ที่เขาจับดารา จับครูไพบูลย์จับสมรักคำสิงห์เห็นไหมครับ ที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอายุน้อย ถามว่าใน สปป.ลาวเนี่ยนะครับ มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงตามเอาทุกวันนี้ไปเที่ยวในสปป.ลาวดิ ตามร้านคาราโอเกะครับ มีเกือบทุกจังหวัดของลาว ผู้หญิงเลิกเรียนมาอายุ 12 13 14 นะครับ ไปนั่งดริงก์รินเหล้ารินเบียร์ให้รุ่นลุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามร้านคาราโอเกะทั่วๆไปนะครับ มันไม่ได้มีความผิดใด ๆ เลยนะครับ กฎหมายเพราะบางทีก็เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำนะครับ เจ้าหน้าที่ในสปป.ลาวนะครับ เป็นตำรวจเป็นทหาร ก็ไปเที่ยวในร้านคาราโอเกะเล็ก ๆ นะครับ ไปก็มีนักเรียนอายุ 13 14 หลังเลิกเรียนนะครับ ก็แต่งตัวปะแป้งนะครับ มานั่งแบบขายบริการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เห็นมีจับอะไรไม่มีนะครับ ไม่มี ก็ปล่อยเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปนะฮะสำหรับในสังคมลาวนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่าคือด้วยเศรษฐกิจเนาะนะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่นที่จะให้ผู้หญิงในสปป.ลาวจำนวนหนึ่งเนี่ยมีทางเลือกที่ดีพอนะครับ คิดดูนะครับ ผมเห็นผมยังตกใจเลยนะครับ เพื่อนผมเนี่ยนะครับ เพื่อนที่รู้จักกันนะก็เป็นนักกีฬาเตะตะกร้อนี่แหละนะครับ เขาไปเที่ยววังเวียง เขาไปเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ แล้วก็เขาก็วิดีโอคอลแบบว่าผู้ชายเนาะโทรมาอวดกันเฮ้ยเพื่อนมึงดูนี่เห็นไหมนะครับโทรมาแล้วก็เปิดวิดีโอคอลตอนนี้นั่งกินในร้านคาราโอเกะในลาวนะครับ พอแบบส่ายกล้องไปก็เห็นเด็กผู้หญิงโอ้อายุ 13 14 นะครับเอาง่ายเพิ่งมีหน้าอกเอาพูดตรงๆนะครับ หน้าอกเพิ่งมี แต่ก็มานั่งกินกับผู้ชายอายุ 30 40 50 นะครับ คิดดู อันนี้คือหรือว่าในลาวมันไม่มีข่าวหรือเปล่านะครับมันไม่เหมือนในเมืองไทยเนาะเห็นไหมครับเมืองไทยทุกครั้งที่จับนะครับคาราโอเกะจับคาราโอเกะก็เป็นไงครับ สาวลาวจับคาราโอเกะผู้หญิงสาวลาว แถวอุดรแถวขอนแก่นนะครับ ก็มาขายบริการนะครับถ้าขายบริการแบบนั้นมันก็ผิดนะครับ ผิดกฎหมายถ้าไปขายอยู่ในเมือง เมืองพัทยานะครับ แล้วก็มีแบบมีเจ๊อะไรคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเจ๊มีเสี่ยมีเจ้าของกิจการเจ้าของร้านนะครับ รับรองเป็นลูกจ้างนั่นนี่โอเคนะครับเราก็จะเห็นปกติทั่วๆไป อันนี้คือเราสำหรับคนไทยเขาก็ไม่ปฏิเสธนะ ว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองที่มีผู้หญิงขายบริการเขาไม่ได้ปฏิเสธเนี่ยเขาก็รู้กันทั่วโลกนะครับ ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน คนก็ยังไปเที่ยวปกติทั่วๆไป อายุเขาก็ถึงแล้วเนี่ยนะครับ แล้วแต่อาชีพคนมันชอบไม่เหมือนกันไง อะฮะ ก็ยังดีกว่าในสปป.ลาวนี่ก็ยังดีกว่าให้คนจีนเอาผู้หญิงลาวมาชั่งกิโลขายอายุ 13-14 นะครับบางทีก็เอาขึ้นโรงแรมป้ายยุงป้ายยา แล้วก็ไปถ่ายคลิปลงเว็บไซต์จีนนู่นขายอยู่เว็บอยู่จีนนู่น แต่เป็นผู้หญิงลาว นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่า ตกเป็นเหยื่อนะครับเขาเรียกว่าตกเป็นเหยื่อมันไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการมันเกินคำว่าขายบริการน่ะถ้าขายบริการ มันต้องเลือกอายุนะครับแล้วมันต้องได้เงินนะฮะ อันนี้มัน ค้ามนุษย์ชัดๆในสังคมลาวครับพี่น้อง อย่างที่ผมเคยพูดตลอดนะครับว่า ลาวเนี่ยกฎหมายในลาวมันมีนะครับ กฎหมายในลาวมันมีแต่มันไม่จริงจัง นะครับ มันไม่จริงจัง เยอะแยะนะครับอย่าไปมองนะครับขอคือสำหรับผมนะ ทุกอาชีพนะครับ อยากทำก็ทำนะครับถ้าทำแล้วมันได้เงินทำเถอะครับ ผู้หญิงนี่มาอยู่เมืองนอกเยอะแยะนะครับผัว 3-4 คนเยอะแยะนะครับ เลิกกับคนนี้ก็ไปคบกับอีกคนนึงไม่เกิน3วัน บางทีคนนี้ไม่ค่อยถูกใจก็เป็นอิสระนะครับ อิสระเสรีครับ ถ้าคุณเอายาบ้ายาเสพติดเข้ามาเมืองเขาโอเคผิดกฎหมายนะครับคุณจะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครมันก็เป็นสิทธิคุณนะครับ มันเป็นของของคุณเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาไปเอา อันนั้นคุณมาขย่มเนาะ <chuckles> มันจะไปโทษเขาได้ไงแต่ปัญหาถ้าไปแตะกับเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า 13-14 นะครับในต่างประเทศนี่ติดคุกแบบโอ้โห หนักมาก ด้วยอายุนี่มันสำคัญมากๆเมืองนอกคิดดูนะครับกฎหมายในอเมริกา กฎหมายในอเมริกาในแคนาดา คุณคิดดูนะถ้าคุณไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์หรือกินแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ต่ำกว่า กับผู้หญิงกับเด็กผู้ชายก็แล้วแต่ถ้าต่ำกว่าอายุ18คุณมีความผิดนะครับ คุณมีความผิดแสดงว่าคุณสนับสนุนคุณชักชวนให้เด็กดื่มแอลกอฮอล์ นะครับเห็นไหมครับถ้าไปแถวย่านประเทศแถวอาเซียนเรา เป็นไงล่ะ อายุยิ่งน้อยยิ่งดี <laughs> ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ แต่เมืองนอกเนี่ย โอ้โฮ คิดดูนะครับ คนฝรั่งเขาไปเที่ยวเมืองไทย หรือไปเที่ยว สปป. ลาว หรือไปเที่ยวเขมรก็แล้วแต่ คุณสังเกตนะ ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากนั่งกินกับผู้หญิงอายุ 18 ต่ำกว่า 18 เพราะว่าบางทีถ้าเกิดมีคนไปถ่ายภาพ แล้วก็เอาไปแจ้งความ หรือเอาไป หรือหลุดไปในอเมริกาเนาะ ถือสามารถมีความผิดได้นะครับทุกคน นะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นช่องสำรองนะครับ ไม่ใช่วิถีคนสองฝั่งโขง 1 อันนี้เป็นวิถีคนสองฝั่งโขง 2 ก็เนื่องจากว่าช่วงหนึ่งคือมันโดนทำโทษนะครับ 2 เดือน ที่สร้างช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันนะครับ ช่องใหญ่ถ้าโดนแล้วก็มันก็ต้องย้ายมานี่นะครับ เขาจ่ายค่าบริการห้องพักโรงแรม เขามีรายได้บริการ ถูกต้องครับ ต่างฝ่ายต่างได้ครับ ต่างฝ่ายต่างได้ คุณเห็นไหม เอา ผมพูดตรงๆ นะ คุณเห็นว่าเขาขายบริการในเมืองพัทยานั่นนี่ คุณเห็นไหมว่าโรงแรมเขาทำตามกฎนะ เอาลองพาเด็กผู้หญิงสิ ผู้หญิงต่ำกว่า 17 ต่ำกว่า 15 พาไปเข้าโรงแรม ถามว่าเจ้าของโรงแรมเขาให้เปิดไหม เขาไม่ให้เปิดนะ แต่ใน สปป. ลาวเห็นไหมครับ ทวงเงินกัน ตีกัน ผู้หญิง 13 14 นะครับ รุ่นลุงพาเข้าห้อง ตำรวจไม่จับนะครับ ไม่จับ บางทีก็เป็นตำรวจเองด้วยซ้ำนะครับ ใน สปป. ลาว <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่าสื่อไทยเขานำเสนอมันก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่ง ถ้าเรามองในมุมหนึ่งนะ มันเป็นกระบอกเสียง เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทำไมในประเทศลาวเนี่ย เขากลัวมาก กลัวสื่อไทยนั่นนี่ คือคนลาวมันดูสื่อไทยไง การนำเสนอเนี่ย ถ้ามันไปกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศลาว หรือหน้าตาของบรรดาผู้นำใน สปป. ลาวเนี่ย เขาก็จะดิ้นนะ เขาก็จะอ้างเรื่องความสัมพันธ์นั่นนี่ว่ามันไม่ถูกต้อง นำเสนอแบบนี้มันเป็นการยุแหย่ ทำให้คนในชาติของฉันเนี่ย ในชาติของผมเนี่ย มีความคิดที่จะต่อต้านนะครับ เยอะแยะนะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ นะครับ ช่วงนี้เยอะแยะ สาวรัสเซียก็ยิ่งเยอะนะครับ สำหรับผมนะพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมา ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่เมืองไทย เกือบ 20 ปีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็ พัทยามันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้วนี่ พัทยา ภูเก็ต มันเป็นแบบนั้นมานาน ไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหน ก็ยิ่งทุกปีก็ยิ่งมีต่างชาติเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยมันก็เสรีไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ เอาอย่างเช่นอยู่ประเทศไทย บางคนเมื่อก่อนก็อาจจะมีคนบอกว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีกลุ่ม LGBT เยอะที่สุดในอาเซียน แล้วก็เป็นประเทศที่มี คือเอาง่ายคือเพศที่ 3 เยอะมากๆ แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่ประกาศนะครับสมรสเท่าเทียม ถือว่าเสรีมากๆ ก็ต้องยอมรับนะครับ แล้วก็ผู้หญิงไทย แล้ว โทษทีนะฮะ ผู้สาวประเภท 2 ในเมืองไทยเนี่ยคือสวยที่สุด สวยที่สุดในโลกนะครับ อันนี้คือทุกคนก็เห็นนะฮะ ถามว่าการผลักดันเนี่ยคือการผลักดันให้มีกฎหมายผ่านนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็เหมาะสมนะครับ คิดดูนะครับ ประเทศในอาเซียนเนี่ยหลายประเทศ ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแบบเนี้ย ทุกคนก็ต้องนึกถึงเมืองไทยนะครับ สะหวันนะเขตกำ อะไรนะ สะหวันนะเขตกำเงิน 500 ไปหาสาวมาออฟสบายๆนะครับ แต่พัทยา 500 นี่ยากนะครับ ถูกต้องครับ ตอนที่ผมไปเวียงจันทน์ อันนี้คือพูดย้อนนะครับ พูดย้อนหลังนะ พูดกลับย้อนไปนะครับ ที่เมื่อประมาณปี 2013 2014 นะครับ ตอนที่ผมกลับไปต่อวีซ่านักศึกษานะครับ ที่กงสุลไทยประจำเวียงจันทน์นะครับ เพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการไทย ช่วงนั้นผมยังเรียนใกล้จบเนาะ ปี 2014 นะครับ ผมก็ไปนอนที่เวียงจันทน์ 2-3 วันน่ะ 2-3 วัน หลัง 4-5 ทุ่ม ผมก็เดินมาริมโขงนะครับ สวนเจ้าอนุวงศ์อะนะครับ ก็จะมีผู้หญิงขายบริการนั่งตามพุ่มไม้ ทั้งเวียดนาม ทั้งลาว ทั้งประเทศอื่นอะ ง่ายๆ ที่พูดภาษาลาวไม่ชัดนะครับ นั่งตามพุ่มไม้เยอะแยะเลย แล้วก็ถาม 100,000 70,000 กีบ 80,000 กีบ เยอะแยะ ส่วนมากก็จะเป็นเวียดนาม ถามว่าประเทศไหนไม่มีผู้หญิงขายบริการบ้าง แต่มันคนละประเด็น ที่ผมกำลังอธิบายให้ฟังเนี่ย มันคนละประเด็น ที่เพจไทยสื่อไทยที่เขานำเสนอว่าหญิงลาวใจแตกแต่งงานก่อนวัยอันควรเนี่ย คือเขาหมายถึงคนอายุน้อย สาวอายุน้อย ไม่ใช่ว่าหนุ่มลาวคนนี้จะออกมาตอบโต้ไทย ผู้หญิงไทยขายบริการนั่นนี่ มันคนละประเด็นกันนะครับ ยิ่งพูดไปมันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าไอ้เหี้ยนี่มัน ไอ้ห่านี่มันฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าวะ หรือมันแปลภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แล้วอวดฉลาดนะครับ มาเป็นแบบโจมตีเมืองพัทยา มันเมืองท่องเที่ยวเนาะนะครับ เมืองท่องเที่ยว คุณไปเห็นไหมครับ ลาสเวกัสคุณไปสิครับ ผู้หญิงทั้งคนไทย ทั้งคนฟิลิปปินส์ ทั้งเขมร คนเอเชียเยอะแยะนะครับ ขายบริการคนลาวก็เยอะแยะ จะไม่แปลกตรงไหนนะครับ ก็นั่งดูดนั่งโมกกันเยอะแยะเลย ขึ้นโรงแรมก็มี อยู่ในรถก็มีครับ ฝรั่งเขาไม่ได้มองว่ามันน่าเกลียดตรงไหนครับ ร่างกายคุณเนี่ย ร่างกายคุณ สิทธิคุณ แต่คุณอย่าไปทำกับเด็กอายุต่ำกว่า 14 15 ต่ำกว่า 18 ลงมา มันผิด เด็กมันต้องมีอนาคต เด็กมันต้องไปเรียนหนังสือ แล้วพอมัน 18 ขึ้นนะครับ มันก็ต้องเลือกชีวิตเองนะครับ เพราะว่าเขาเรียนหนังสือจบที่มหาลัยมันก็ต้อง 17 18 เนาะ ให้เขาจบโรงเรียนก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะเลือกชีวิตของเขาเองนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีนะครับ จากอะไรนะครับ อย่าทะลึ่ง ตอนนี้เอาจริงนะครับ ร้านคาราโอเกะจังหวัดอุดร หนองคาย นครพนม มุกดาหาร สาวลาวแท้ๆ จะ 90% มาขายบริการนะครับผม มีแต่พวกโจรนะครับผม ฝากช่องใหม่นำด้วยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องสำรองนะครับทุกคน ช่องสำรองเพราะว่าโดนทำโทษไปประมาณ <laughs> 2 เดือนกว่านะครับ อือฮึ ช่วงนี้ก็นะครับ สถานการณ์ที่เมืองไทยเนาะ แต่ละข่าวเปิดข่าวแต่ละข่าวนี่ โอ้โฮ อ่านไม่หวาดไม่ไหวเลยนะ ข่าวเยอะเมืองไทย แล้วก็หลายๆข่าวหลายๆช่องก็มีการแข่งกัน แข่งความสามารถในการนำเสนอแข่งเรตติ้งกันนะครับ ในช่องไหนทุกวันนี้มันต้องถ่ายทอดผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook มันไม่ใช่ฟรีทีวีเลยนะ ถ้าฟรีทีวีทุกวันนี้หากินยากนะครับ ทุกวันนี้มันแข่งยอดวิวกันนะฮะ คุณก็จะเห็นว่าสื่อไทยเนี่ย มันทำให้คน 70-80 ล้านคนในเมืองไทย แล้วก็ยังไม่รวมต่างชาติเนี่ย เวลาดูสื่อไทยมันต้องเลือกดู คุณเป็น FC ช่องไหนล่ะนะครับ ถ้าเป็นข่าวต่างประเทศคุณจะดูสื่อไหนที่อ่านข่าวเก่งเร็ว คือมันเป็นแบบเนี้ยนะฮะ กำลังปรามพม่านะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีกระแสเรื่องเมียนมาก็เหมือนกันเนาะ เรื่องเมียนมานี่คือกฎหมายในประเทศไทยมันเริ่มบังคับจริงจังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่าผู้หญิงต่างด้าวหรือต่างชาตินะครับที่ไปทำงานที่เมืองไทยเนี่ย ใครที่ไปทำงานนะครับ ห้ามคลอดลูกที่เมืองไทยนะ ห้ามคลอดลูก ห้ามมีลูกนะ ต้องกลับไปคลอดที่ประเทศตัวเองอะ ถ้าคลอดที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ เขาเริ่มจริงจังแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือต่างด้าวมันเยอะนะครับ เฉพาะเมียนมาก็ 6-7 ล้านคนแล้ว คิดดูนะครับ เท่ากับประชากรลาวทั้งประเทศแล้ว เฉพาะแรงงานพม่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นำครับพี่น้องครับ ฝากเพจนำเด้อครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับ ผมขออนุญาตนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำนะครับ ปวดท้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดในช่องหลักนะครับ ช่องวิถีคนสองฝั่งโขง พี่น้องก็อย่าทันฟ้าวนอนกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันอยากนอนนะครับ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อน